ตอนนี้ มีคนงานกำลังทำความสะอาดสนามนะคะ จริงๆ ช่วงนี้ถ้าจะเล่นนี่แนะนำให้มาเล่นได้เลยค่ะ เพราะสนามเงียบมีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ไม่ต้องกลัว ติด ก๊วนหน้า ระวังก๊วนหลัง สนามสวยมากจริงๆค่ะ มาเล่นช่วงฤดูนี้ อาจจะมีเจอฝนบ้าง แต่ว่าไม่ได้ตกตลอดเวลานะคะ สนามที่นี่ส่วนมากลมดีค่ะ